สวัสดีค่ะนักธุรกิจกิฟฟารีนที่รักทุกท่านสำหรับปีใหม่นี้นะคะหมอคิดว่าพรปีใหม่ที่ดีที่สุดก็คือพรที่อยากให้ทุกท่านเนี่ยมีความหวังนะคะมีความมุ่งมั่นแล้วก็มองเห็นแสงสีทองที่รออยู่ข้างหน้าไม่ว่าวันนี้ประเทศเราจะเจอวิกฤตของโควิดหรือวิกฤตของเศรษฐกิจอย่างไรก็ตามเนี่ยหมอเชื่อเสมอเลยนะคะว่าเราจะต้องเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ถ้าเรายังคิดว่าเรายังมีความหวังอยู่นะคะเพราะฉะนั้นข้อแรกนะคะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะเพราะว่าสุขภาพที่แข็งแรงทั้งกายและใจเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาได้ข้อที่2ค่ะหมออยากให้ท่านมีพรของคนที่มีใจรักที่จะเรียนรู้นะคะมีใจรักที่จะเข้าใจโลกใบใหม่นี้อย่างจริงจังเพราะหมอเชื่อว่าถ้าเราเรียนรู้และเข้าใจโลกใบใหม่นี้เราจะอยู่ในโลกใบใหม่นี้ได้ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรค่ะข้อสุดท้ายนะคะเป็นพรอันวิเศษที่อยากให้ทุกท่านเนี่ยมีแต่ความสุขทั้งกายและทั้งใจนะคะคิดสิ่งใดสมความปรารถนาดูแลทีมงานให้ดีนะคะมีตั้งมั่นไว้นิดนึงค่ะว่าถ้าเราอยากให้ทุกคนที่อยู่กับเรามีความสุขในที่สุดแล้วตัวเราจะมีความสุขด้วยค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ